ที่นี่คือพระพุทธบาท เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นสาย น้ำแม่น้ำที่เรียกว่าได้ว่าตรงนี้คือ กุมภกันต์ทดน้ำตามตำนานจะเป็นรูปยักษ์ นอนทดน้ำอยู่ที่ พระบาทเมืองสระบุรี ตรงนี้ ก็จะมีการ เกิดวาดภาพขึ้นเนาะดีเนาะแต่ก่อนไม่มีเด้อเดี๋ยวนี้มีแล้วครับสวยงามมากเลย ภาพวาดฝาผนัง ในเรื่องรามเกียรติ์ เดี๋ยวจะลองพาท่านไปดูที่ กุมภกันต์ทดน้ำ อยู่ <coughs> เดี๋ยวนี้ก็จะเป็น เหลือแต่ศีรษะกุมภกันต์ทดน้ำครับผม รูปภาพนี้ไม่แน่ใจว่าวาด ปีไหนเพราะว่าไม่ได้มาก็ นานแล้วเนาะ มาแต่ก่อนยังไม่มีเลยครับ ถึงแล้วครับนี่แหละครับกุมภกันต์ทดน้ำจ้า นี่คือกุมภกันต์ทดน้ำอยู่ที่พระบาทเมืองสระบุรี ตามตำนานเนาะ จะไม่เป็นรูป ยักษ์แล้วเนาะ เหลือแต่ศีรษะ ก็เท่านั้นเอง